ก็จะเป็นลำคลองนะครับเป็นคลองหินขึ้นไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพาสำรวจขึ้นไปเรื่อยๆว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะไหลลงมานะ เป็นน้ำไหลลงมานะ ก็จะเป็นธารน้ำตกนะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้านนะ เป็นคลอง น้ำไหลแล้วก็น้ำตกนะครับ ก็จะเป็นหรือเป็นเพิงหินเข้าไปนะ ก็จะเป็นธรรมชาตินะครับสวยๆงามๆเนาะมาฝาก เพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ เดินทางต่อไป ก้อนหินใหญ่เลยนะครับ น้ำก็จะไหลลงตรงนี้นะ เนี่ยลอดใต้พื้นนะครับไปข้างบนเนาะ อันนี้เห็ดป่านะ เกิดตามเถาวัลย์ไม้นะกินไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นเห็ดป่าเนาะ สวยงามครับธรรมชาติสรรสร้างนะเป็นร่องหินแตกนะครับเป็นถ้ำค้างคาวเนาะ โอ้โหลงยากนะครับเพื่อนๆข้างในก็จะเย็นนะ บรรยากาศเย็นดีเย็นดี ข้างในเป็นร่องหรือเข้าไปนะมีค้างคาวนะครับเนี่ยหลายดูนะ ผมจะไม่ลงไปลึกนะ จะไม่มุดเข้าไปลึกนะกลัวถ้าไม่มีไฟส่องนะครับ มันจะมืดเป็นโพรงนะเพราะว่ามีค้างคาวเข้ามาตัวหนึ่งเนาะบินเข้ามา มันก็จะไปอย่างนี้นะครับเนี่ย เป็นร่องแต่ก็มีทางบ้านผมเรียกว่าเขียดเงานะ เขียดเงาแล้วกบภูเขาเนาะ เนี่ย ร้อง มีค้างคาวข้างในนะ มันก็จะเป็นร่องแตกเข้าไป ทะลุไปนะไม่กล้าเข้าไปก็จะประมาณนี้ นะครับ พามาสำรวจนะครับ ทางลงก็แคบๆนะครับ ตัวนี้ก็จะไปนู่นนะจะมีเขียดล็อกนะครับเนี่ยทางเข้าไปนะครับเนี่ย เป็นโพรงเข้าไปนะ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ พามาสำรวจนะเป็นโพรงหินโพรงถ้ำนะครับมีเขียด ทางบ้านผมเรียกว่าเขียดเงานะร้องนะครับเนี่ย มันก็จะร้องนะ เขียดก็จะร้องนะข้างในนะครับ เป็นโพรงเข้าไปนะครับเนาะ ไม้ ก็จะมีเขียดข้างในน่าจะเป็นแอ่งน้ำนะ ครับ ไม้ทับนะลงไม่กล้าลงไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นนะครับเป็นเพิงผาเนาะเป็นผาแดงเนาะ น้ำไหลลงตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นถ้ำหินถ้ำรอดลงไปนะ พามาเดินป่าแล้วก็มาสำรวจตรงนี้ก็จะเป็นทางน้ำเข้าไปข้างในนะ ฝั่งนี้นะครับ มันก็จะเป็นรูนะ จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะ นี่จะเป็นโพรงนะครับ โอ้มีลอกคราบงูด้วยนะไม่รู้ว่างูอะไรนะครับน่าจะเป็นงูสิงพวกงู นะ จะมักมาอยู่ตาม หน้าฝนก็จะมีนะส่วนหน้าแล้งก็จะไม่มีนะครับ อากาศเย็นนะ ตรงนี้เอาไปก็จะเป็นรูน้ำแล้วก็ไปตรงนี้เป็นโพรงไปทะลุฝั่งนู้นนะครับเนี่ย ฝั่งที่ผมถ่ายมานะ เดินขึ้นไปสักหน่อยนะ ไปสำรวจนะครับเพิงผาเนาะ หน้าผานะก็ น่าจะมีพระสงฆ์มาอยู่นะเพราะว่า มีไม้มากั้นตรงนี้นะน่าจะมานั่งสมาธินะ พังชำรุดแล้วครับมีไม้แป้นปีก นะครับมาเนาะ พอดีวันนี้เอาติกน้ำมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูน้ำเข้าไปเมื่อกี้นะครับไปทะลุหากันนะครับโอ้มีค้างคาวด้วยนะ น้ำจะไหลลงมาข้างบนนะครับ เนี่ยค้างคาวบินเข้าไปข้างใน นะ นี่นะครับเป็นรูเข้าไปลึกๆนะ นี่นะครับไปทะลุกันเมื่อกี้ที่ผมส่องมานะครับ อ่ะ เป็นหน้าผาเนาะผาแดงเนาะ เดี๋ยวไปสำรวจต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะ โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นโพรงนะครับ เนี่ยเป็นโพรงถ้ำเข้าไปนะ อ่ะเดี๋ยวไปสำรวจต่อไปนะเพื่อนๆว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เป็นหน้าผายาวลงมานะตัวนี้จะเป็นเวลาหน้าฝนก็จะเป็นน้ำตกไหลลงมานะครับสวยงามเนาะน้ำตกไหลลงมานะครับ เป็นร่องแตกนะ มีต้นไม้นะครับ เนาะ เป็นร่องเขา ทีนี้ก็จะเป็นน้ำตกไหลลงมานะฝั่งนี้นะครับน้ำไหลลงมาก็จะสวยงามอยู่นะ ร่องหินแตก
935 พรุ่งนี้หวยออก ขอโชค ขอที่
เป็นร่องหลืบเป็นรอยหินแยกหินแตกนะครับนะ โอ้โห รอยหินแยกหินแตก ตัวนี้เป็นรากไทรนะ มาดูจอมปลวกคล้ายๆพระพุทธรูป
สามจอม
สามจอมนะครับ
เห็นไหม
เนี่ยสามจอม รอยปวกนะตรงเพิงหินเพิงถ้ำเนาะ นะครับเป็นพระพุทธรูปคล้ายๆพระพุทธรูปนะเป็นปวกนะครับ สวยงามสวยงาม เย็นดีบ้างนะครับเย็นดีนะครับ